บอกสิตู้ธรรมดาบอกสิ
โอ้ยหมีภู กินข้าวมั่งก็ได้ถ้าเกิดปลาหมดจะกินไรหมีภู อันนี้ทุบก้างให้หมีภูแล้วหมีภู กินแบบ อืม ดูพุงดูพุงนี่เพิ่งเกิดมาท้องแล้วเก้าเดือน พุงเกิดมาก็ท้องแล้วหมีภูเอ้ย
เอ๊ะ เขากล่าวว่าเดี๋ยวที่ให้ที่ซื้อโครงไก่มาโลนึงอ่ะเพราะว่าเขากล่าวว่าเดี๋ยวปีใหม่เขาจะทอดให้หมดเลย แล้วก็เดี๋ยวเขาจะลาบ ลาบไอ้อกไก่
อืมอืม
เออ นั่งจิ้มแทะกันแล้วก็ นั่นแหละ
อืม อ๋อหมีภูกินกลับก่อนแล้วก็กินข้าวทีหลัง
แม่ฉลาดนะ
โอ้โห
ติดแม่มัน
โอ้ฉลาดขี้โกงเหมือนแม่มันเลย แม่มันนี่ก็กินแต่กับ
เห็นไหมมันต้องอะไรก็ต้องนี่ก่อนแหละ
นะเลือกกินอร่อยก่อนของอร่อยก่อนไอ้ของไม่อร่อยค่อยกินทีหลัง
อืม
เออ กินจนพุงกลางแล้ว
เดี๋ยว